ก็เราจะมารีวิวคร่าวๆละกันแบบพูดสรุปขั้นตอนเนาะจริงๆก็คือหลังจากที่โทรไปจองใช่ไหมถ้าสมมติว่าอยากทำที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อะก็คือต้องโทรไปจองก่อน1วันเพราะว่าเขาต้องใช้หมอเฉพาะทางนะ ทีนี้ก็ ไปตามนัดก็ควรจะไปถึงก่อนเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่า ถ้าสมมติว่าคิวก่อนหน้าเราอ่ะเขาทำเร็วใช่ปะเราก็จะได้เข้าไปต่อเลยไม่ต้องแบบว่า รอเวลานั้นจริงๆ ทีนี้พอเข้าไปถึงในห้องแล้วก็จะคุยกับคุณหมอก่อนถ้าสมมติว่าใครเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะต้องไปเอ็กซเรย์ก่อนแต่ว่าเราอ่ะเคยไปขูดหินปูนมาแล้วก็เลยมีฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วหมอก็จะบอกว่าเรามีฟันคุดกี่ซี่แล้วก็แนะนำให้ผ่าทั้งหมดกี่ซี่ ส่วนใหญ่อะหมอน่าจะแนะนำให้ผ่า ครั้งละ2ซี่แต่ว่าเราอะไม่สะดวกหลังจากคุยกับหมอเสร็จเราก็จะบอกว่าเราจะผ่าซี่ไหนก็ confirm ว่าจะเอาซี่ไหนของเราอะผ่าเป็นซี่ด้านล่างก่อนเพราะว่าด้านล่างสองข้างของเราอะก็คือเป็นฟันเอียง แต่ว่าด้านบนอะก็คือเรารู้สึกว่ามันยังได้อยู่เราเลือกผ่าซี่ที่มันเคยปวดก่อนถ้าเกิดว่ามีอาการแล้วอะก็เอาออกให้เร็วที่สุดเราผ่ากับหมอผู้ชายนะน่าจะชื่อว่าหมอเกตศิลป์ถ้าอ่านไม่ผิดนะ ส่วนตัวรู้สึกว่า หมอค่อนข้างมือเบา ยาชาจะฉีดทั้งหมด3เข็มฉีดที่กระพุ้งแก้ม ที่เหงือกแล้วก็ที่โคนลิ้น ตรงตอนที่ฉีดที่กระพุ้งแก้มกับเหงือกอะเราไม่ค่อยเจ็บแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ว่าตอนที่ฉีดตรงโคนลิ้นอะเจ็บมากก็คือเป็นตอนนั้นหมอจะพูดประมาณว่ามันเจ็บนิดนึงนะซึ่งก็คือไม่เจ็บนิดนึงอะเจ็บมาก แต่ว่าแป๊บนึงมันก็จะเริ่มชาแล้วพอหมอ เขาบอกว่ามันชาแล้วถามว่าเรารู้สึกไม่เหมือนกันใช่ไหมสองข้างอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่ม ผ่าเลยจริงๆตอนผ่า มันจะรู้สึกกลัวนิดหน่อยเพราะว่า มันจะมีเสียงดังแบบเหมือนเสียง ASMR ดังอยู่ในหูตลอดเวลา เพราะว่าเครื่องมือมันเสียงดัง ซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นแบบเครื่องเอาไว้กรองเหงือกหรืออะไรเงี้ย คือไอ้เครื่องมือนั้นอ่ะ มันจะดังอยู่สักพักเลย ถ้าเกิดว่า ฟันอยู่ลึกเหมือนของเรา ของเราฟันค่อนข้างลึก ก็คือกรออยู่สักพักจนเหมือนหมอเจอฟัน พอเจอฟันแล้วทีนี้ก็จะงัด ซึ่งตอนงัดอ่ะมันขึ้นอยู่กับขนาดฟันของเรา แล้วก็ความลึกหรือแบบรากฟัน ความแข็งแรงหรืออะไรเงี้ยด้วยแหละ อย่างของเราอะ ตอนงัดรอบแรกๆอะคือรู้สึกเลยว่าแบบมันตึง คือมันจะไม่ได้แบบเจ็บหรือว่าแบบ ปวดอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่า มันรู้สึกว่าแบบ เรากำลังจะโดนงัดออกไปอะคือมันรู้สึกได้ถึง ความรู้สึกนั้น คือมันไม่ความชา มันไม่สามารถช่วยที่จะให้เราไม่รู้สึกได้อะก็งัดอยู่ประมาณอยู่แป๊บนึงอะหมองัดแล้วก็พัก งัดแล้วก็พัก แล้วก็ ครั้งสุดท้ายคืองัด แล้วมันหลุด ตอนที่มันหลุดอะเราจะรู้เลยว่ามันหลุดแล้ว มันจะได้ยินเสียงในหัวแบบเหมือนต้นไม้ที่โดนดึงลากออกมาจากกระถางแล้วอะ พอมันออกมาแล้วหมอก็จะบอกว่าโอเคมันออกมาเรียบร้อยแล้วนะ อย่างของเราอะออกมาเป็นแบบเป็นทั้งซี่ออกมาเรียบร้อย ไม่ได้ต้องตัดไม่ได้ต้องอะไร หมอก็จะเย็บแผลให้ ตอนที่เย็บอะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ก็จะมารู้สึกอีกทีตอนที่แบบ กัดผ้าก๊อซแล้ว ตอนที่กัดอะมันจะเริ่มรู้สึกตึงๆแล้ว แต่ว่าก็จะไม่ได้เจ็บอะไรมาก ตามที่หมอบอกก็คือเราต้องกัดผ้าก๊อซแน่นๆประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยเอาออกมาดูว่าเลือดยังไหลอยู่หรือเปล่า เรารู้สึกว่าเราจะกัดผ้าก๊อซไปประมาณ ชั่วโมงครึ่งก่อน แล้วออกมาเช็คดูรู้สึกว่า เลือดยังไหลอยู่ ก็เลยกัดอีกรอบนึงประมาณชั่วโมงนึง ซึ่งตอนนั้นอะเริ่มรู้สึกว่ายาชาตรงส่วนอื่นคือตอนชามันจะชาแบบทั้งซีกอย่างเงี้ยเลยมาจนถึงหู พอเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มหายแล้ว เราก็เอา ผ้าก๊อซออกกินยา แล้วก็กลับไปกัดผ้าก๊อซอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเลือดเราไหลเยอะ เรื่องอาการปวดก็คือกินยาตามที่หมอให้มา ก็มีหมอให้มีบูเฟนแล้วก็มีพาราก็เลือกกินตาม อาการปวด แล้วก็เลือกดูตามเวลา เรื่องอาการบวม ความบวมก็ขึ้นอยู่กับว่าฟันอยู่ลึกไหม เคสแบบฟันเอาออกยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย อย่างของเราอ่ะ วันที่1ก็จะเริ่มดูออกแล้วว่าหน้ากำลังจะบวม ส่วนวันที่2กับวันที่3อ่ะคือบวมหนักที่สุด 4กลับมาเหมือนวันที่1แล้วหลังจากนั้นก็ไม่บวมแล้ว วันแรก 24 ชั่วโมงแรกอ่ะให้ประคบเย็น หลังจากนั้นวันที่2จนถึงวันแล้วแต่กว่าความบวมมันจะลดลงอ่ะ ก็คือให้ประคบอุ่น เราประคบอยู่จนถึงประมาณวันที่4แล้วพอวันที่5ตื่นมามันไม่บวมแล้ว เราก็เลิกประคบก็ไม่มีอะไร ส่วนเรื่องความตึงความแบบอ้าปากยากหรืออะไรเงี้ย เหมือนมันจะเป็นปกติของคนที่แบบอ้าปากค้างไว้นานๆ หรือแบบว่ามีไหมตึงอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆกินข้าวเอา เราพยายามกินข้าวโดยที่แบบว่า ยัดเข้าไปทางฝั่งเนี้ย แล้วก็แบบพยายามกลืนทางฝั่งนี้ เพราะว่าไม่อยากให้เศษอาหารไปติดอยู่ที่ไหมนะ ถ้าเป็นไปได้อะพยายามอย่าให้มีอะไรไปโดนตรงนั้นจะดีที่สุด ตอนตัดไหมเราไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าแบบไหมเขาเปลี่ยนแบบเป็นไหมที่มันแบบนุ่มๆ หรือว่า เป็นเพราะว่าหมอมือเบา แต่ว่าเราไม่รู้สึกอะไรเลยเข้าไปประมาณ5นาที แล้วก็แบบบ้วนปากแล้วก็ออกมาเลย แต่ของเรามันจะมีเอฟเฟกต์นิดนึงตรงที่แบบอย่างที่บอกว่าฟันเรามันอยู่ลึก เราอาการชาตรงปากกับตรงคางอะ่ะ มันก็จะไม่ได้หายไป ในเวลาแบบรวดเร็วอย่างตอนเนี้ย วันนี้น่าจะเป็นประมาณวันที่ เท่าไหร่แล้ว 12 13 แล้วหลังจากผ่ามาวันแรกอะปากกับคางก็คือยังไม่ได้หายชา 100%แต่ว่ามันก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ถึงจะผ่าฟันมาก็ต้องแปรงฟันนะ แปรงให้แบบ สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าไม่งั้นอะ แผลมันก็อาจจะอักเสบหรือเหงือกตรงนั้นมันก็อาจจะติดเชื้อได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายลืมบอกไปว่าเราผ่าแบบนอกเวลานะ นอกเวลาก็จะราคาแพงกว่าแบบปกติ ค่าใช้จ่ายของเราทั้งหมดประมาณ 4,500 ถ้าเกิดว่าใครอยากจะผ่าก็ลองติดต่อไปที่มอก่อน หรือว่า ลองไปเอ็กซเรย์หรือปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะแบบผ่าจริงก็ได้จะได้แบบประเมินราคาดูว่าอะไรยังไง
เสริมนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เป็นนักศึกษาหรือว่ามีบัตรทองอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้ว สามารถจองคิวเป็นการผ่าฟันคุดในเวลาได้นะ แต่ว่าคิวอาจจะนานนิดนึง แนะนำว่าน้องๆนักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือตั้งแต่ปีหนึ่งอะให้ทำบัตรทองไว้แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ไว้ แล้วก็ลงคิวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ พอถึงเวลาผ่าจะได้ยังอยู่ในวันเรียนนะ เพราะว่าวันเรียนมันน่าจะลาง่ายกว่าเวลางานอยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็พอเท่านี้เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย